นะ
ใช่ครับ
มันก็นั่งรอรอรอตลอดถามจริงๆร้องไห้บ้างไหม
ช่วงแรกๆปีแรกผมยังมีความหวังอยู่แต่พอ2
เออ
ปีหลังเนี่ยผมแทบจะร้องไห้ บ่อยมากนะฮะ
อืม มันเจ็บใจใช่ไหม
มันน้อยใจ
อ๋อมันน้อยใจ
ในโชคชะตาตัวเอง
เออเออมัน
มันเหมือนกับ อาต่อยมันเหมือนกับอะไรอยู่ในมือเราแล้วอ่ะมันเหมือนเห็นประตูอยู่ข้างหน้าแล้วแบบ
เออเออ
เราจะก้าวไปถึงมันแล้ว <laughs> อยู่ดีมันเริ่มห่างลงห่างลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วผมก็ ต้องอดทนอ่ะต้องสู้มันแล้วก็มีเขาบอกว่า เรารักอะไรเราอยากทำอะไรคือไม่ว่านะถ้าจะไปแต่ว่า ต้องถามใจตัวเองว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วผมก็บอกว่าถ้าผมอยากเป็นนักแสดงผมต้องสู้ใช่ไหม เขาก็บอกอืมใช่อะไรเงี้ย
เออ
พี่วิโรจน์เป็นคนบอกผมแบบนี้
เออ
ผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมไม่ไปทำงานที่นั่นจะสู้มันต่อไปโดยที่ไม่เห็นว่าข้างหน้าเป็นยังไง
เออ เออ โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆนะคือผมเข้าใจแหละว่าจากวันที่เขาประกาศว่าเป็นเราแล้วมันต้องรออีก2 ปีผมอะถ้าเป็นผม ผมไม่ไหวนะ เพราะผมไม่รู้ว่าคนอื่นยังไงแต่ถ้าเป็นผมผมไม่ไหวแต่คุณยังสู้กับมันอยู่ตลอด2 ปี
เบลว่าพี่โป๊ปน่าจะรู้อะว่า คือเส้นทางของเราอะมันไม่ได้ง่ายเลยมันไม่ได้มาแบบง่ายๆอะคือแบบ เราใช้ ความอดทนใช้หัวใจ ใช้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแบบทุ่มเท ให้งานของเรามันออกมาดีที่สุดซึ่ง
เราทำเต็มที่แต่สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้ามันไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังเลยอะค่ะ ไม่ใช่แค่เราที่มอบความสุขให้กับคนดู แต่คนดูมอบความสุขกับเรามากกว่าอีก
ขอบคุณพี่โป๊ปค่ะ ขอบคุณพี่โป๊ปที่เป็นคู่หูที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ รวมถึงพี่หยาพี่นุ่นแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะคะที่อยู่รอบตัวเบลที่ ทำให้เบลได้ออกมาเป็นการะเกดแล้วก็เกศสุดางแบบที่ตั้งใจเอาไว้นะคะแล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณแฟนๆละครทุกคนค่ะ
ปรากฏว่านี่ครับคุณผู้ชมนี่เป็นนาทีเปิดประตูห้าง สวมชุดไทยกรูกันเข้ามาและวิ่งขึ้นไปบนบันไดเลื่อนคืออย่างนี้งานเนี่ยจัดที่ชั้น 4ต้องกรูกันขึ้นไปเพราะ15คนแรกที่ลงทะเบียนจะได้ถ่ายภาพใกล้ชิดกับคุณพี่หมื่นโป๊ปธนวัฒน์นี่คือภาพของฮอชั้น
ค่ะ
4 เซ็นทรัลโคราช มากกว่า 5,000 คนที่ไปรอคุณพี่หมื่นครับคุณผู้ชม โอ้โห
สุดลูกหูลูกตาดูสิเยอะจริงๆค่ะ
คนแน่นจริงๆนะฮะและทันทีที่เมื่อโป๊ปเดินทางมาถึง ปรากฏตัวปุ๊บนี่ครับ
อื้อหือ
โอ้โห สุดยอดมาก ตอนนี้เรามีไลฟ์ส
ในวันที่ฉันเดินตามเส้นทางที่ฝัน เหมือนผู้คนนับพันฝันนั้นคือความท้าทาย เส้นทางสู่ดวงดาวฉันรู้ว่าไม่ง่ายได้ เมื่อคน ตั้งมากมายท้อแท้จนต้องพ่ายแพ้ยอมหยุดฝัน แม้ฉันจะล้มจะทนก้าวไป ไม่หวั่น เลือกแล้วจะไปทางนั้น ขวากน้ำจะคอยกีดกันสักเพียงใด
จนหายไป แล้วก็ ผมก็อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เรียกผมกลับมาซ้อมใหม่แล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะได้ถ่ายหรือไม่ได้ถ่ายเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ2 ปีครับอือฮึ
2 ปีนะฮะ
อือฮึ ครับ
2 ปีเต็มๆนะฮะ
ใช่
ที่ผม มายืนอยู่ตรงนี้ เบลพูดถูกว่าผม เป็นนักแสดงซึ่งไม่ได้ผ่านอะไรมาง่ายๆเราสองคนเหมือนกัน ผม คือ ผมพยายามอดทนในการเป็นนักแสดง
คุณพี่โป๊ปที่เป็นคู่หูที่ดีมากๆนะคะแล้วก็
ปลายทางแห่งฝันจะไกลสุดไกลแต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สูงชันเท่าไรจะปีนขึ้นไปไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล ต่อให้ถึงเป็นคนสุดท้ายสักวันเราจะได้ดี ได้ยืนยังมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริง มองไปบนฟ้ามุ่งหน้าไม่ยอมหันหลัง ชีวิตของคนมันสั้นจะใช้มันให้คุ้มค่า เส้นทางสู่ดวงดาวฉันรู้ต้องใช้เวลา ฝ่าฟัน ให้ได้มาฉันรู้ไม่มีทางลัดไปสู่ฝัน แม้ฉันจะล้มจะทนก้าวไป ไม่หวั่น เลือกแล้วจะไปทางนั้น ขวากน้ำจะคอยกีดกันสักเพียงใด ปลายทางแห่งฝันจะไกลสุดไกลแต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สูงชันเท่าไรจะปีนขึ้นไปไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล ต่อให้ถึงเป็นคนสุดท้ายสักวันเราจะได้ดี ได้ยืนยังมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริง ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล ต่อให้ถึงเป็นคนสุดท้ายสักวันเราจะได้ดี ได้ยืนยังมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริงฝันจะไกลสุดไกล ฉันจะสู้สุดใจ ฉันเท่าไร จะปีนขึ้นไปไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล แสนถึงเป็นคนสุดท้ายสักวันเราจะได้ดี ได้ยืนยังมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริง ปลายทางที่ฝันวันนั้นต้องเป็นจริง